สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้นะครับเรามาอัปเดตข่าวสารโครงการเยียวยากันนะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มและอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะมีการโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับจำนวนเงิน ห้าพัน บาทนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่การตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า กันก่อนเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผมท่านก็จะมาอยู่ในหน้าแรกนี้นะครับก็ให้รูดขึ้นมานะครับผม ให้ไปเลือกนะครับ โอเคให้มาหาคำว่าตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับกดเข้าไปนะครับ โอเคครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเราลงไปนะครับแล้วก็กรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับ หลังจากที่ท่านกดปุ่มค้นหาแล้วนะครับผมระบบก็จะมีข้อความสีเขียวๆแบบนี้นะครับก็จะบอกถึงหมายเลขบัตรประชาชนของเราที่ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็จะมีข้อความบอกว่าได้รับสิทธิ์นะครับจะโอนเงินวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับข้างล่างก็จะเป็นรายละเอียดนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ได้รับข้อความว่าได้รับสิทธิ์นะครับผมก็อย่าลืมนะครับให้ทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนไว้ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราตรวจสอบสิทธิ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็ครอบโอนเงินเยียวยาทุกกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า นะครับจะได้รับโอนเงินเยียวยาจำนวนเงิน ห้าพัน บาทนะครับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สิบ จังหวัดและก็ สาม จังหวัดสีแดงเข้มนะครับจะได้รับโอนเงินในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสิบสี่ ทั้งหมด สิบสาม จังหวัดเลยนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มล่าสุดนะครับจะได้รับโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสิบสี่ นะและท่านใดนะครับที่มีความสนใจจะสมัครมาตรา สี่สิบ และอยู่ในพื้นที่เสี่ยง สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มนะครับตอนนี้นะครับผมยังสามารถที่จะสมัครได้นะครับและจะต้องทำการชำระเงินนะครับก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสิบสี่ นะครับผม ซึ่งทุกคนทุกอาชีพนะครับสามารถที่จะสมัครได้นะครับผมโดยมีอายุระหว่างนะครับ สิบห้า ปีไปจนถึง หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับและตอนนี้นะครับผมทางสำนักงานประกันสังคมนะครับก็ได้ลดราคาส่งเงินสมทบนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม หกสิบสี่ นะครับไปจนถึงเดือนมกราคม หกสิบห้า นะครับผมซึ่งปกตินะครับคนที่จ่ายอยู่ เจ็ดสิบ บาทนะครับผมตอนนี้ก็จะลดเหลืออยู่ที่ สี่สิบสอง บาทต่อเดือนนะครับคนที่จ่าย หนึ่งร้อย บาทนะครับก็จะลดลงมาเหลืออยู่ที่ หกสิบ บาทต่อเดือนนะครับส่วนคนที่จ่ายเดือนละ สามร้อย บาทนะครับก็จะลดลงมาเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับ และก็มีสอบถามเข้ามากันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมว่าพื้นที่ใดบ้างนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยารอบที่สองนะครับผมตอนนี้นะครับก็จะมีพื้นที่สิบจังหวัดนะครับแล้วก็พื้นที่สามจังหวัดสีแดงเข้มแรกนะครับผมที่จะได้รับเงินเยียวยารอบที่สองนะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ในมสามสิบสามนะครับก็จะได้รับเพิ่มไปอีก สองพันห้าร้อย คนที่อยู่ในมสามสิบเก้าแล้วก็มสี่สิบนะครับจะได้รับเพิ่มไปอีกคนละ ห้าพัน บาทนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับทางสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจะเสนอครม.เพื่อขออนุมัติงบประมาณเยียวยาเพิ่มเติมอีกหนึ่งเดือนนะครับผมส่วนผู้ที่อยู่ในพื้นที่สิบหกจังหวัดสีแดงเข้มนะครับผมถ้าในอนาคตนะครับทางภาครัฐมีการประกาศให้หยุดเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะมีการเสนอเยียวยาต่อไปนะครับผมยังไงถ้ามีความคืบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ